อื่นก็ยังไม่เห็นเลย แต่แม่กับพ่อน่าจะไปกินหมดแล้ว
เดียวแบบใส่บ้านก็เปลี่ยวให้กับคนเดียว
เต้นเต้นเต้นหน่อย เต้นเต้นเต้นคืออันไหน
เธอไปส่งช่วยขับ
ท่านี้เหรอ
ส่งจูง
<laughs> I find that the member of a Cosmos Village. Yes. <laughs> Everybody have panda eyes. รอแบตเตอรี่เต็มแต่แบตพี่มันจะหมดนะ ไม่ได้หนูจะลงไลฟ์หนูไปเต้น TikTok ชินตากามุง เดวี่วันเกิดไลฟ์นานได้ไหม วันเกิดวันที่9ใช่ไหมคะเหมือนวันที่9จะมีงานนะ เป็นคออะไรสักอย่างคอทรายเหรอ เขาเรียกว่าคออะไรอะที่มันจะมีอะไรนะ ที่ผู้โชคดีอะ ที่แบบว่าโทรคุยกับ member วันที่9อะ แต่น่าจะมาไลฟ์ตอนกลางคืนนะคะ วันที่9นานกว่านี้ ให้เธอหายไป Oh, Malaysia is oh really in Thai is 5 p.m. เอ้ย in Thai 5 p.m. Yes. ใช่วิดีโอคอลรอบแฟนมีใช่ใช่ใช่ วันที่9ตอนกลางวัน แต่ว่าถ้าเดวี่มาไลฟ์น่าจะไลฟ์ได้ดึกๆได้เลย เดี๋ยวจะมาไลฟ์ตอนดึกๆ
ไม่รู้นานเท่าไรก็จำไม่ได้นักที่ฉันจำเป็นต้องอยู่อย่างคนที่แอบรักต่อให้ฉันให้เธอร้อยมันก็น้อยไปคนที่รอคนที่คอยได้แต่น้อยใจถึงฉันจะทำอะไรอยากไปมากสักแค่ไหนไม่มีสักครั้งที่คล้ายว่าเธอจะวางไว้คนไม่รักคือไม่รักก็ต้องเข้าใจ
ใครเกิดเดือน
ฉันจะให้ทำ
พฤษภาแสดงว่าเป็นคนสวย
ต้องการจะไป
ไม่เป็นไรเลยไม่เหนื่อย
คงจะต้องลา
ไม่เหนื่อย อยากคุยทุกคนในวันเกิด
นั้นให้คำตอบมาทางสายตา
Can Cosmo do fansign?
ยอมจำ
You can tell my company. <laughs>
แม้ว่ารักสักเท่าไร
ใครได้สิทธิ์อยากขาย DM ฉันได้นะคะ หากันในนี้แหละ <laughs> มีใครได้สิทธิ์บ้างอ่ะ
ต้องทำใจด้วยคำว่าลาก่อนใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป
แม่พี่สาวเกิด16โอ้ มีใครเกิดวันที่9ไหมคะ
คิดถึงเท่าไรคิดถึงเท่าไรมันก็ไม่
ก่อนอื่นออกเพลงใหม่ก่อน
ไม่รู้ฉันเป็นกี่ทีเท่าไรที่เธอจะนึกถึงต่อให้สายตาของฉันมันบอกว่า
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ หนูว่าน่าจะอีกนานแหละ เพลงใหม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
จำได้ไหมที่จริง
เพลงใหม่น่าจะ อีกนาน I think my new song is so long long time คือร้องเพลงในค่ายแทบหมดละ <laughs> ร้องเพลงในค่ายวนละตอนเนี้ย วนไปวนมา <laughs> อ๋อ Can you sing for us? Yeah. What song? You Get Lucky? You อัลบั้มเปอร์เซ็นต์